อย่างเช่นวันนี้นะคะที่กรุงเทพมหานครในตอนนี้เองค่ะ วันที่ 26 ถึง 27 ตุลาคมนี้ก็ได้มีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญเพื่อแก้ไขปัญหาและหาทางออกให้กับประเทศไทย ในสถานการณ์บ้านเมืองปัจจุบันนี้ค่ะ
ครบองค์ประชุมผมขอเปิดประชุมครับมีการเปิดอภิปรายทั่วไป ในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา ตามมาตรา 165 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ผมขอเรียนเบื้องต้นเพื่อ เพื่อนสมาชิกทั้งหมดของรัฐสภาได้เข้าใจว่าเรื่องนี้ ที่มาก็เกิดขึ้นจากการที่เราได้หารือกันภายในนะครับ ไม่เป็นทางการ ท่ามกลางสถานการณ์ที่ ประชาชนมีความกังวลห่วงใยบ้านเมือง แม้ว่าบทบาทในการแก้ปัญหานั้นเป็นฝ่ายบริหารก็ตาม แต่ในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติ มีส่วนใดที่เราสามารถเข้าไปสนับสนุนการแก้ปัญหา ให้คลายกังวลพี่น้องประชาชนได้บ้าง ก็สมควรจะทำแม้ว่าสมัยประชุมจะเปิด ในเวลาอันใกล้คือ1 พฤศจิกายนนี้ก็ตาม ในความเห็นร่วมกันแม้ไม่เป็นเอกฉันท์ ก็เห็นว่าควรจะได้เสนอเปิดสมัยประชุมวิสามัญ ท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการประชุมในวันที่ 20 ตุลาคมแล้วมีมติให้เปิดสมัยประชุมวิสามัญ และเสนอยติตามมาตรา 165 อันนี้พวกเรากรุณาได้รับทราบเบื้องต้น เราได้คุยกันว่า เราน่าจะมีส่วนร่วม บรรเทาปัญหาของบ้านเมือง หรือลดความกังวลของพี่น้องประชาชนซึ่งเราเป็นตัวแทนของเขา ในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้ยติที่เสนอเข้ามานั้น คือเป้าหมายก็คือเพื่อว่าจะมีส่วนร่วม ในการให้คำปรึกษากับรัฐบาล เพื่อบรรเทาปัญหาเราไม่ใช่ตั้งใจจะสร้างปัญหา หรือเพิ่มปัญหาหรือเพิ่มความกังวลให้กับพี่น้องประชาชนของเราดังนั้นผมขอเรียนที่ประชุมเพื่อกรุณาได้รับทราบ